อร่อยไหมครับ หืม กินส้ม กินครับ ให้กินบนจานไม่กินสุดท้ายมากินกับตัวเลยนะ ให้กินบนจานไม่กินนะครับมากินกับตัว ถ้าเดาก็เขาน่าจะรู้สึกว่ามีตัวอะไรอยู่ในบ้าน อย่างเช่นตัวเงินตัวทองหรือหนู นั่นแหละ หนูรู้สึกปลอดภัยหนูก็เลยมากินกับพี่ นั่นไง เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อินทผลัม กินไหม กิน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 ลูกกินลูก กินอินทผลัมแล้ว อร่อยไหมครับ หนูรู้สึกปลอดภัยหนูเลยมาอยู่กับพี่ แล้วก็ฉี่ ผลัมปุ๊บรีบกินเลยนะ กินจะช้าลูกจะติดคอ อืม อร่อยไหมครับ เอาปัดทิ้งทำไมอ่ะ กิน ไม่ชอบเหรอ เดี๋ยวพี่เอาส้มชิ้นใหม่ให้ ชิ้นใหญ่เลยนี่ เอาไหมลูก จะกินอะไรอ่ะลูก เอาเยลลี่ให้ก็ได้ ในเมื่อไม่กินข้าว ก็ต้องมาป้อนขนมให้กิน เฮ้อชีวิต นั่นไงนั่นไงนั่นไงว่าละนั่นไงนั่นไงว่าละ นั่นไงนั่นไงมาอย่างเร็วเลยเดี๋ยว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  เอา เดี๋ยวกินยกกระดองกินยกกระดองมันเร็วเร็ว โอ้ยเจ็บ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 อ้าอ้าอ้า อืมอืมโอ้โห โอ้โห กินโยเกิร์ตต่อ ครับ อือหือ กินใหญ่เลยเนี่ย ดูหนูหน่อย ให้ขนมไม่ใช่ให้ขนมสิให้ข้าวก็ไม่กินสุดท้ายกินขนม อะไรเนี่ย ถามจริง กินก็หยดอีก ไปกินนมเลยพอแล้ว พอแล้วไม่เอาแล้วพอแล้ว now พอแล้ว now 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 มันไม่มีแล้วโอ้ย หนู หนู เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้ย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  พี่เก็บเข้าตู้เย็นแล้ว คุยกับกล้องเดี๋ยวนี้ ทำไมไม่กินข้าวไม่กินขนม ถามหน่อยฮะ